Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk
ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกเช่นเคยนะคะ
all around.
กับช่องแหม่มฟอร์ดปทุมเนาะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวค่ะ เป็นรุ่น XL Plus Sport นะคะ เป็นรุ่นกระบะแคปที่ขายดีมากๆนะตอนนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวค่ะคันนี้เป็นคันสีดำนะคะ พร้อมหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเรานะคะสำหรับแคมเปญคันนี้นะคะ คุณลูกค้าแหม่มก็ยังแต่งฟรีให้อีกเช่นกันค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าที่มาจากฟอร์ดคลิปของแหม่มทุกคลิปหรือว่ามาจากเพจแหม่มนะคะแหม่มก็ยังเป็นจัดโปรแต่งฟรีให้อีกเช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะที่กำลังเยี่ยมชมคลิปแหม่มอยู่นะคะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อนะคะแหม่มบอกไว้เลยว่าโชว์รูมของเรานะคะโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมของเราเนี่ยนะคะทำการรับจองออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะคุณลูกค้าสามารถโอนจองเข้าบริษัทได้นะคะสามารถเช็คระยะของเงินจองเงินดาวนะคะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าจะได้สบายใจนะคะเวลาจองออนไลน์กับเราว่าลูกค้าปลอดภัยได้รถรับรถชัวร์แน่นอนค่ะว่าแบบมีตัวตนหรือเปล่าลูกค้าสามารถโทรเข้าได้ที่ ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวแม่จะพาไปเยี่ยมชมรอบๆตัวรถของเราค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สำหรับด้านสำหรับด้านหน้านะคะ ด้านบนนะคะแหม่มติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ หรือทรงแรดของเรานะคะ สี two-tone สีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะ ตัดด้วยแรดสีแดงนะคะสำหรับด้านหน้าค่ะ เป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมไฟหน้ามัดแตงนะคะแหม่มก็ติดตั้งให้ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วปักหมุดเรียบนะคะ ตัวนี้แหม่มก็สามารถให้ลูกค้าเลือกได้นะคะว่าจะเป็นแบบเรียบหรือแบบหมุดนะคะสำหรับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้มันติดเป็นล้อแม็กลายดอกไม้อ่าเป็นยางนันกลางนะคะ เอ ที นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็กำลังเป็นลายที่นิยมอีกเช่นกันค่ะสำหรับลายสติกเกอร์ลายกราฟิกของเรานะคะแหม่มก็มีให้เลือกไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ลายเลย ลูกค้าก็สามารถเลือกออกแบบได้เช่นกันว่าค่ะ ว่าอยากได้แบบไหน หรือว่าลูกค้าอยากได้เกี่ยวกับชื่อครอบครัวหรือว่าธุรกิจนะคะ ก็สามารถให้แหม่มออกแบบให้ได้ค่ะ สำหรับชุดครอบนะคะแหม่มก็ติดเป็นชุดครอบให้รอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย ครอบฝาถังหรือเบ้ามือจับนะคะ กันรอยของเราแหม่มก็ติดตั้งให้ค่ะ ขนาดฟิล์มนะคะคันนี้แหม่มติดเป็น หกสิบ รอบคันค่ะ พร้อมกันสาดสี่ชิ้นนะคะสำหรับคันนี้ก็จัดเต็มอีกคันหนึ่งของแหม่มเลยเช่นกันค่ะ กันสาดลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากติดเป็นแบบสี่ชิ้นหรือว่าสองชิ้นนะคะแหม่มก็จัดให้เหมือนกันค่ะ สำหรับด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้แหม่มติดเป็นชุด Outlander ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุด roll bar ของ Outlander นะคะ ตัวนี้แหม่มก็ติดเป็นแบบก้านยาวให้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังของเรานะคะแหม่มติดเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ พร้อมหัวลากจูงสองห่วงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะแหม่มก็จัดหนักจัดเต็มให้อีกเช่นกันค่ะสำหรับคันนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ